ขั้นตอนแรกก็ ไม้ลักษณะก็เป็นไม้สี่เหลี่ยมก็มาผ่าเป็นวงกลม ไม้ก็ส่วนมากก็จะเป็นไม้ม่วง ไม้ประดู่ไม้เสาดำอะไรแบบนี้ เวลาจะกลึงนี่ต้องหาจุด อะไรนะ
ศูนย์กลาง
จุดศูนย์กลางที่จะใส่ที่รองกลึง เวลากลึงเสร็จนะ ต้องทากระดาษทรายด้วย ให้มันสวยเลยนะ แล้วก็เอาออกจากที่โรงกลึง มาใส่ที่เครื่องมือที่แกะสลักต่อ แกะเสร็จก็จะทาเลกเกอร์ ก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จหัวหนึ่งหัวเดียว
ราคาต่อชิ้น
ก็ตกประมาณ 3,500
ประมาณ 3,000
ต่อหนึ่งเดือนก็ประมาณ5ชิ้น
ประมาณ5ชิ้นต่อเดือน
ครับ
ทำทุกวัน
ก็ทุกวัน
ทุกวัน
ก็จะเป็นเวลา เอาตั้งแต่8 โมงถึง 11 โมงครึ่งเสร็จ
เสร็จ
บ่ายโมงก็ครึ่ง บ่ายโมงก็ถึงประมาณบ่าย 3ก็เสร็จ เพราะทั่วไปคนที่อยู่กรุงเทพอะไรก็จะมาสั่งที่นี่ ก็มีคนที่อยู่นาราอะไรอย่างนี้ก็สั่งมาทำที่นี่